มาพี่น้องพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆเลยพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหมกพี่น้องหมกปลาขาวครับ เป็นปลาขาวกับปลากระแยงพี่น้องไปยกย่อมาครับได้มาสิบกว่าตัวพี่น้อง ก็เลยว่าสิว่าหมกครับผม ครับปลาธรรมศาสตร์พี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องปรุงเครื่องหยังกันครับผม ตำเครื่องปรุงก่อนพี่น้อง หอม ครับ ตะไคร้ตะไคร้ แล้วมักหน่อยมักหลายพี่น้องตะไคร้ ซอยกันอย่างนี้เลย สาขาครบ ใส่ไปมันจะหอมพี่น้องตามมันเข้ากันครับ เมนูง่ายๆเลยครับ หมกปลาพี่น้องหมกปลาขาว ปลากระแยง สำนี้พอครับ ปลามันบริใส่หลาย ขาดบ่ได้ พริกพริก มักเผ็ดมันยังกัดใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวผมใส่หางหวยพี่น้อง มากินเผ็ดนะครับ เกลือเกลือเกลือ เกลือจังหน่อยครับ
ไฟคุไฟอย่างครูเลยคุณพระ
ตามเลยพี่น้อง แต่งไฟแล้วบ้างหันครับ ตามแล้วแล้วพี่น้อง ตักกันที่เขาตามมาให้นะครับ มันบ่มีผักอีตูพี่น้อง บ่ได้ ผักอีตูผักหยังครับ ใส่เข้าไป
อุ้ยเหี้ย
ปรุงพี่น้อง น้ำปลาครับ ผงนัวครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายพี่น้อง
เอาหม้อนั้นมาส่งให้หน่อยได้ไหม
น้ำหลังครบเนาะ คลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง ครับผม หอมพี่น้องมา เอาใส่เข้าไปครับ
เดี๋ยวห่อให้แป๊บนึง
อืม ใส่ใบตองครับพี่น้อง ใบตองกล้วยนะครับผม แถวบ้านใส่ใบตองสาดครับ รู้จักบ่เนาะพี่น้องใบตองสาด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันจะสุก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เนาะ หมกปลาครับผม หมกง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวพักถ่ายกันพี่น้อง ถ่ายเวลาก่อน นะพี่น้องเสร็จแล้วครับผม หมกปลาหมกปลา หอมๆพี่น้องเอ้ย ดูนะ กำลังออกมาจากเตาใหม่ๆเลยครับ หอมหัวยิงไข่พี่น้องเลย ว้ายข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาพี่น้อง จำแก้มกันครับ เดี๋ยวซิมกันพี่น้อง ปลาธรรมชาติครับสดๆเลย มันต้องตามกับพวกเครื่องนี่ไปนะพี่น้อง พอดีครับผมเค็นแห้งไปพวกพี่น้องตรงมีน้ำอจอนะพอดีจำนะครับ เดี๋ยวการพี่น้อง ในการรายการครับผม รสชาติจัดจ้านครับ แซ่บพี่น้องคิดยังเมนูไปยังบอกครับแนะนำเมนูนี้พี่น้องหมกปลาครับผม